หนึ่งสองสาม
เลือนทาเวล
โอเค
ผีทาเวล
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปถ่ายรูปกันแล้วนะคะ ให้ยอดถ่ายให้
ญี่ปุ่นดิ
はい、おはよう。
ไทโย เย้ ตอนนี้ที่อยู่กันที่กาญจนบุรีอีกแล้ว
วันนี้มากับเพื่อนๆพี่จ๊าบ
โอเค
วันนี้เราอยู่ที่ U and Me Cafe ไปเข้าไปข้างในดีกว่า ข้างในได้เขาบอกเข้าไปข้างในฟรี เดี๋ยวต่อไปเราจะไปถ่ายรูปกันแล้วนะคะ
อ่ะ
ให้ยอดถ่ายให้
อะไรนะ
ไปถ่ายรูปกันดีกว่า เดี๋ยวเอารูปมาฝาก สวยมากทุกคน ไว้มาที่นี่
ไม่ใช่ ไหนพูดภาษาญี่ปุ่นดิ
พูดอะไรจิกกันนิด
はい、おはよう。いらっしゃいませ。もしもし。
แนะนำภาษาที่เป็นภาษาญี่ปุ่น
あ、あの、いらっしゃいませ。
เรียนท่องเที่ยวมาใช้
あ、クリコ、クリコさん。札幌。
โอเค
คอนซอเลซัปโปโร
อันนี้จบนอกมาไหมเนี่ย
Yeah.
นอกประเทศ
Yeah.
โอเค
ไอ้มุก
นี่ก็
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
สวย
ร้อนจุง อยู่เจแปนนะครับตอนนี้
ไปไหนอะ ที่รักเขาไม่มาดิ
เพลงมันโคตรดึงอารมณ์เลยวะ
เออเพลงไม่เข้าเจ้า ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
โอ้是的，我
เราตอนนี้ไม่พูดภาษาไทยกันแล้ว
我好呀。
เพราะเราอยู่กันที่ ที่ไหน
ไทยแลนด์ไชน่าทาวน์
เกาหลีเวอร์ เขาได้หรือ
โอเคขอโทษ มีตาโอด้วย
เดี๋ยวว่า บอกก่อนว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ Kan Machi Cafe ก็จะออกแนวแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยเฮ้ย ญี่ปุ่นดิ ใช่ปะ แนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย มีมีมุมถ่ายรูปเยอะ
รถปั๊บ
เอ๊ะก็ประมาณนี้ค่ะ เราไปถ่ายรูปดีกว่า โอ้ไม่ไหวแล้ว ร้อนแล้ว ค่ะเราจะมากินน้ำของที่นี่ก่อน บอกว่าเป็น signature อะไรนะชาเขียว ชาเขียว
อ่าอ่า
เออมัทฉะมัทฉะนม
เขาสั่งอะไรวะ
แต่เราว่าเขาเราลืมบอกเขาให้เอาหวานน้อยกว่านี้ <coughs> เรามากินอะไร
คาปูชิโน่มั้ง
กินคาปูชิโน่อีกแล้ว คาปูชิโน่สองที่เลย
น้ำไม่ไหว
แล้วว่าอันนี้อร่อยกว่าที่ที่แล้ว มันไม่ขมมันไม่ขมเกินไปอ่ะ ที่ที่แล้วมันขมมาก
ชอบที่นะมากกว่า
นี่เหรอ
ร้อนจริงมั้งนี่
ก็อันนี้มันกำลังดี เดี๋ยวลองกินมัทฉะ
เอออันนี้ไม่ขมเหมือนร้านนั้น
ใช่ปะอันนี้อร่อยกว่า
อืม อันนี้
ตอนนี้เราจะเป็นเบาหวานกันนะ ถ้าเราไปอีกที่ก็คงจะได้แล้ว อันนี้นะคะเราก็ถึงที่พักแล้ว โอ้โห เตียงมีทั้งหมดกี่เตียง
ห้า
แปด <laughs> อย่างใหญ่ นี่นะคะ เรามาดู ห้องน้ำที่เป็นเหมือนโรงแรมอีกทีนึง ตื่นมาหกโมงไปซื้อข้าว ตอนนี้สองทุ่มใช่ปะ <coughs> ก็เดี๋ยวจะมาสรุปว่าออกจากบ้านตอนไหน ออกจากบ้านกี่โมง ออกจากบ้านที่นนทบุรีหกโมงครึ่ง ถึงนี่ ถึงนี่แปดแปดหกแปดครึ่งด้วยซ้ำคือแบบว่าขับ ไม่ได้ขับรถเร็วนะ ขับแบบว่าชิวๆกันเลย แต่ว่าก็ถึงตามเป้าที่ที่คิดไว้ว่าเออจะเวลานี้เวลานี้อะไรเงี้ย ก็ถึงคาเฟ่ You and Me เก้าโมงเก้าโมงกว่า แล้วก็ออกจากคาเฟ่ You and Me ประมาณ สิบเอ็ดโมง แล้วก็ไปต่อที่ อ่าไอคาเฟ่การอะไรนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างกัน <laughs> การอะไรนั่นแหละ แล้วก็อยู่ที่นั่นถึงบ่ายโมง แล้วก็ออกมาเข้าที่พักก็โหขับรถกันสนุกมาก เพราะว่ามันขึ้นเขา แต่มันก็ไม่ได้ทางลาดชันขนาดนั้น แต่ว่ามันเห็นวิวภูเขาสวยมากทุกคน ก็อยากให้ทุกคนมาด้วยกัน ที่พักก็สวยนะ ที่พักเป็นแบบว่า เออแบบมาห้าคนอะแต่ว่านอนได้กันมีเตียงแปดแปดคนเลยอะแบบว่าเออนอนได้เยอะอะไรเงี้ย มันห้องก็โอเค คือห้องน้ำก็สวยนะ มันก็ใหญ่อยู่อะมันแบ่งกันแบ่งมีมีห้องน้ำสามล็อกเลยอะมันเหมือนโรงแรมเหมือน feel แบบนั้นเลยอะอืม ก็โอเคนะทุกคน ก็ถ้าอยากมาก็ชื่อที่พัก อ่าสวนไทรโยครีสอร์ทนะ เราไม่ได้จองที่พักแบบเออแบบที่มันนอนได้สองคนอะไรเงี้ย ถ้าที่พักที่นอนได้สองคนอาจจะสวยมาก อืม เดี๋ยวจะให้ดูรูปนี่อย่างเงี้ย มันสวยมาก มันติดกับไอ้นั่นอะทางทางรถไฟสายมรณะอะทุกคนที่กาญจนบุรี สวยมาก แล้วก็วิวสวยมาก แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่ตอนเช้าคงไม่เห็นวิวละแต่เราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองไปถ่ายดู อืมลองไปแบบไปเดินดูว่ามันเออ มันจะมีจะที่มันจะสวยขนาดไหนพอเห็นในรูปมันก็สวยนะ เออพรุ่งนี้จะไปถ่ายรูปพรุ่งนี้น่าจะไปน้ำตกไทรโยค ตอนแรกอะ plan ไว้ว่าจะไปกลับไปราชบุรี เพราะว่าจะไปไอ้ที่ อ่ะเดี๋ยวบอกแล้วกัน เออไม่อยากไม่อยากพูด เออไปแถวราชบุรีมันเป็นสวนสัตว์อะไรอย่างงี้ ก็เออจะไปถ่ายคลิปไปแหละ วันนี้เราก็นอนก่อน แต่พวกเราไง